สวัสดีครับ เพื่อนนักเทรดนักลงทุนนัก Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ 5 เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของจิตวิทยาการเทรดครับ ที่ว่าด้วยแนวทางการเอาตัวรอดนะฮะ ได้ไอเดียมาจาก ทวิตเตอร์นะครับผมอ่านไม่ออกอ่านว่าอะไรไม่รู้มาเดอ on market ประมาณนั้นมาเดอร์เหรอ หรือว่ามาเดอร์ <laughs> เขาบอกว่า ความยากลำบากนะอันนี้นี่ผมแปลโดยบริบทมันนะ ความยากลำบากการเทรดก็คือว่ากระบวนการนะฮะ ซึ่งไม่มีหนังสือเล่มไหนเคยพูดถึงมัน อย่างจริงจังนะฮะอย่างแบบอย่างจริงจัง ท่านต้องเจอมันผ่านการลงมือทำผ่านของจริงมันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอดจากสภาวะตลาดที่มัน choppy คือตลาด มันผันผวนรุนแรงนะ ตลาดสวิงอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเจอมาก่อนในช่วงประมาณสัก ปลายปีที่แล้วนะฮะ การเอาตัวรอด จากการทำในสิ่งที่มันโง่ๆนะฮะเอาตัวรอดจาก การควบคุมความเสี่ยงที่ อ่อนด้อยที่มันแบบ ไม่ดีพอนะครับแล้วก็ การพยายาม ก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบากนะครับ ซึ่งไอ้ช่วงเวลาแบบเนี้ยมันอาจจะดูแบบ มันเป๋อะนะมันดูไม่สง่างามแต่ว่า ถ้าคุณทำได้นะ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ คุณได้ทำในสิ่งที่มัน ไม่น่าจะทำไปได้วันนั้นนะ ประเด็นเนี้ย Twitter เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยาการเทรดนะ คือจิตวิทยาการเทรดจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นเหมือนนามธรรมอะเนาะ พูดไปแล้วมันจับต้องยากครับ สอนกันยากนะเคย มีคนหนึ่งเขา inbox มาอยากให้ผมสอนเรื่องนี้ผมบอกว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะผมก็ตอบไปแล้วมันเป็นสิ่งที่ยากมาก คุณต้องเจอเองอะ แต่ทั้งนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า mindset คุณเป็นยังไงนะชุดความคิดคุณเป็นยังไง ผมว่าไม่ผิดนะที่ว่าถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณโดนตลาดเล่น คุณหมดตัวมันก็ไม่ต้องผิดนะหรือว่าคนเข้ามาแล้วชนะต่อเนื่องเลยก็ไม่ผิดเช่นกันครับ เพราะว่าตลาดกำลังจะบอกคุณว่าคุณถ้าคุณแพ้นะถ้าคุณขาดทุนหนักตลาดบอกคุณว่า คุณยังดีไม่พออ่ะ ดีไม่พอแล้วก็ ถ้าคุณอยากเอาจริงอยากชนะคุณต้องกลับมาใหม่ครับนะฮะผมเองนี่เป็นสายที่ เข้ามาแล้วดีไม่พอนะโดนตลาดสอนโดนตลาดอัดซะน่วมเลย ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องถอยนะเพราะว่า ผมมีทางเลือกเดียวครับผมต้องไปทางนี้ <laughs> อาชีพอื่นผมทำไม่ได้ละ ผมจบวิศวะนะแต่ว่าผมก็ไม่สามารถกลับไปทำงานเป็นลูกจ้างได้แล้วผมออกมาไกลแล้ว สิ่งเดียวที่ผมจะทำได้ตอนนี้คือว่าอาชีพเดียวคือการเป็นนักเทรดให้สำเร็จให้ได้ครับนะ แล้วก็ จากการที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่สำเร็จอย่างง่ายๆแต่เราโดน ตลาดเล่นงานจนโซซัดโซเซถ้าเป็นการต่อยมวยผมก็โดนอัดน่วมอัดน่วมโดนแพ้น็อกมาหลายครั้งแต่ผมก็ไม่เคยถอดใจนะ มันทำให้ผมเข้าใจว่าจริงๆตลาดนี่มันก็ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้น เป็นคนที่อยู่รอด ได้นั้นคุณต้องเริ่มต้นจากเนี้ยทัศนคตินี้ก่อนนะถ้าคุณอยากจะยืนหยัดในตลาดได้นะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นผู้แพ้พูดง่ายๆคุณต้องเริ่มต้นจากการเอาตัวรอดให้ได้ก่อน ผมว่าการ พยายามเอาตัวรอดนี่แหละมันคือ basic เลยนะ basic ของจิตวิทยาการเทรดนะ เพราะว่า เมื่อคุณอยากเอาตัวรอดเนี่ยคุณจะเริ่มต้น คิดก่อนว่าคุณเป็นเหยื่อเหมือนผมเขียนเล่มนี้ครับเล่มนี้นะมันเป็นเหยื่อนะมันเป็นเหยื่อแล้วก็ เน้นที่การ ป้องกันตัวเองก่อนฮะป้องกันตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็พอคุณคิดจะป้องกันตัวเองปั๊บเนี่ยมันจะ มีการ โยงไปยังสิ่งที่เรียกว่า risk management ฮะ กับ money management ไปโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ และจากนั้นอ่ะ เมื่อคุณคิดเอาตัวรอดปั๊บเนี่ย คุณใส่ใจเรื่อง risk management คุณใส่ใจเรื่อง money management นั้นเนี่ย มันก็จะมีการปรับทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการเทรดด้วยครับว่าแท้จริงแล้ว การเทรดมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันก็ไม่ได้ง่ายคือเราฝันได้แหละเราฝันว่าเราอยากเป็นนักเทรดฮีโร่ได้แหละแต่เพียงแต่ว่า ระหว่างทางที่เราจะเดินไปถึงฝั่งฝันนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรที่เกมการเทรดนะมันเป็นอะไรที่ว่า คนส่วนใหญ่ มักจะเป็นผู้แพ้เสมอครับ 80% ใช่ไหม 80% เนี่ยเป็นผู้แพ้ คือเริ่มต้นเราเรียนรู้จากสิ่งที่เรียกว่าเป็น method นะครับ เริ่มเรียนหนักไปเรื่อยๆแต่เราก็คิดว่าเรารู้เยอะนะ ถึงจุดหนึ่งครับขาดทุนปึ้งเนี่ย โหจึงได้รู้ว่า แท้จริงแล้วเนี่ย แค่ method ไม่พอเว้ย method ไม่พอคุณต้อง ใส่ใจเรื่องของ trading psychology การที่คุณจะเข้าใจเรื่อง trading psychology หรือจิตวิทยาการเทรดได้นั้นต้องเริ่มต้นแบบนี้ครับ basic เลยนะถ้าคุณอยากจะเข้าใจนะ นี่ผ่านมุมมองผมนะประสบการณ์นะคือ เริ่มต้นจากการหาทาง เอาตัวรอดให้ได้ก่อน กลับมาเน้นเกมรับให้ดีก่อนนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับเกมรับเนี่ย ผมเองเริ่มต้นเนี่ยเมื่อกี้นะคือ เราเริ่มต้นเรียนรู้เนี่ยพวกเนี้ย เริ่มต้นเกมรุกนั่นเลยนะเกมรุกเกมรุกเกมรุกเราใช้เวลา ประมาณ 80% ของทั้งหมดในช่วงแรกในการเรียนรู้เกมรุกครับ แต่พอรุกไปรุกมาคิดว่าเรียนรู้แล้วเยอะแล้วนะ ก็ยังไม่กำไรสักทีมันขาดทุนขาดทุนต่อเนื่องเนี่ย แสดงว่ามุมมองเราผิดเราโฟกัสผิดนะฮะ เราโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเกินไป แต่เราลืมใส่ใจกระบวนการ ถ้าคุณจะใส่ใจกระบวนการเนี่ยนะ ต้องเริ่มต้นจาก mindset ความเชื่อที่พูดถึง การเอาตัวรอดให้ได้ก่อน รู้จักเอาตัวรอด เมื่อคุณเริ่มต้นที่การเอาตัวรอดได้นั้น มันจะเป็นพื้นฐานที่ดีในการ ทำให้คุณมองครับ มองเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับ มองว่าความเสี่ยงคืออะไร worst case คืออะไร แล้วคุณวางแผนว่าถ้ามันเกิด worst case ขึ้นมา คุณจะรอดได้ยังไง และเมื่อคุณให้ความเสี่ยงมาก่อน จากนั้นอ่ะ สิ่งที่ เซียนหุ้นหรือ Market Wizard บอกตรงกันเลยว่า เมื่อคุณมองว่าคุณเป็นเหยื่อนะ คุณจะเข้าใจว่าตลาดใหญ่คุณเนี่ย และคุณมองว่าการจะเป็นผู้ชนะนั่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณจะมองโลกในแง่จริงมากขึ้นครับคือตอนแรกที่เราเข้ามาเราส่วนใหญ่มักจะมองโลกในแบบดีเกินจริงอ่ะเขาเรียกว่าเป็น ความคาดหวังที่ไม่สมจริงเข้ามาในช่วงแรกนะเพราะว่าเราเรียนรู้เรื่องเทคนิคมากเกินไปเราคิดว่าแค่เทคนิคมันทำให้เราไปถึงฝั่งฝันได้แน่นอนแต่ว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะ เราโดนตลาดเล่นซะน่วมเลย แล้วมันทำให้เราอยู่ในจุดที่โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางที่เราเดินมัน ยังอีกไกลเลยเนี่ยเหมือนประมาณนี้ฮะเนี่ยประมาณนี้นะตอนแรกเราเรียนเทคนิคเนี่ยเราเป็นไง คิดว่าปั่นจักรยานไปสักพักก็ถึงนะแต่ว่างานจริงคือเนี่ยเราต้องแบบโอ้โหขึ้นเขาลงเหวต้อง fail แล้ว fail อีกครับนี่ฮะพวกเนี้ย ถ้าคุณไม่เข้าใจจิตวิทยาการเทรดนะคุณจะเป็นแบบนี้เลย ไม่ win ก็ fail คุณจบคุณเลิกเลย แต่ว่าถ้าคุณจะเข้าใจจิตวิทยาการเทรดเนี่ยคุณจะไม่ fail ไม่เป็นไรครับ fail แล้วเพื่อเรียนรู้ล้มเหลวเพื่อเรียนรู้ล้มเหลวเพื่อเรียนรู้ไปเรื่อยครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งอะ ทุกอย่างมันลงตัวมันคลิกแล้วเนี่ย คุณจะไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นนักเทรดฮีโร่ได้มันเป็นเหมือนกับคุณปลดล็อกครับพูดง่ายๆนะเริ่มต้น beginner's luck ใช่ไหมแล้วคุณก็โดนโดนจนถึงกระทั่ง จนถึงจุดที่โดนด้วยจุดชำระล้างครับแล้วคุณค่อยๆเรียนรู้ นับหนึ่งใหม่อย่างแท้จริงนะ พอทุกอย่างคลิกปั๊บมันจะไปเงี้ยมันจะเริ่ม กราฟคุณจะเริ่มฟื้นขึ้นแล้วก็ดันขึ้นและชันเหมือนเป็นพาราโบลิกนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมว่า ถ้าคุณอยากเข้าใจจิตวิทยาการเทรดที่ดีที่สุดเนี่ยเริ่มต้นจากการมองว่าคุณเป็นเหยื่อแนะนำเล่มนี้นะครับลองอ่านดูนะคุณเป็นเหยื่อละตลาดใหญ่คุณ หน้าที่คุณเริ่มแรกคุณต้องป้องกันตัวเองให้ดีก่อนครับ ถ้าคุณคิดถึงการป้องกันตัวเองปั๊บเนี่ยมันจะไปที่อะไรครับ risk management money management แล้วก็มองเกมยาวครับ มองเกมยาวโอเคละคุณต้องมีการตั้งเป้าหมายที่ ที่ยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่และเอาจริงนะ ผมชอบที่พี่มาร์คบอกว่า ทุกคนอยากเป็นอยากสำเร็จหมดแหละ แต่ว่า คนที่จะสำเร็จสำเร็จจริงอ่ะ มันต้องมีคำว่า commitment นะ commitment นี่คือว่า คำความมุ่งมั่น คำมั่นสัญญาที่คุณให้กับตัวเองว่า ถ้าไม่ถึง หัวเด็ดตีนขาด ฉันก็จะไม่เลิก เนี่ย คุณต้องมีคำนี้ครับ เพราะว่า ใครก็ตามที่มองเกมเนี่ยเหมือนกับภาพนี้นะ คือถ้าคุณคิดว่า เส้นทางมันง่ายนะ มันมีแต่แพ้กับชนะเท่านั้น แล้วก็ถ้าแพ้ก็เลิกเลยเนี่ย คุณจะไม่มี commitment ครับ แต่ว่า ใครก็ตามที่มี commitment นะเขาจะเนี่ยแพ้ไม่เป็นไร สู้ใหม่ แพ้ไม่เป็นไร สู้ใหม่ สู้แพ้ก็ยังไม่เลิกล้มครับเนี่ย ถึงจุดหนึ่งอ่ะเนี่ยแหละคนนี้เรียกว่า commitment มีฮะ ต้องมีครับ เริ่มต้นเนี่ย มองว่า คุณเป็นเหยื่อก่อน หาทางเอาตัวรอด มี commitment และก็อะไรครับ มีวินัยฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมได้จาก Twitter แล้วก็เอามาตีความขยายความท่านฟังนะว่า จิตวิทยาการเทรดอะ ต้องเริ่มต้นครับ จากการ เอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วจากนั้นอ่ะ คุณจะง่ายและคุณจะเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ